สวัสดีค่ะ ชื่อนาย Natthapong Phonthaisong ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง สงครามดอกกุหลาบนะคะ War of the Rose เป็นสงครามแย่งชิงราชบัลลังก์ของอังกฤษค่ะ ระหว่างราชวงศ์แลนแคสเตอร์ กับราชวงศ์ยอร์กในระหว่างปีคริสตศักราช 1455 ถึงปีคริสตศักราช 1485 เหตุผลที่เรียกว่าสงครามดอกกุหลาบนะคะ เนื่องมาจากราชวงศ์แลนแคสเตอร์ใช้ดอกกุหลาบสีแดงเป็นสัญลักษณ์ ส่วนราชวงศ์ยอร์กใช้ดอกกุหลาบสีขาวเป็นสัญลักษณ์ค่ะ พระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 จากราชวงศ์แลนแคสเตอร์ เป็นกษัตริย์ผู้ครองบัลลังก์อังกฤษช่วงสงครามปะทุ พระองค์เป็นคนหัวอ่อนและถูกครอบงำโดยข้าราชบริพารและขุนนางบางกลุ่มที่มุ่งแสวงหาผลประโยชน์ให้พวกตน ในรัชสมัยของพระองค์เป็นช่วงท้ายของสงครามร้อยปี ระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส ซึ่งอังกฤษสูญเสียผลประโยชน์อย่างมาก โดยเฉพาะดินแดนบนแผ่นดินใหญ่ในทวีปยุโรป ขุนนางฝ่ายหนึ่งได้โจมตีเรื่องนี้ว่าเป็นเหตุมาจากนโยบายที่ผิดพลาดของกษัตริย์ และขุนนางฝ่ายตรงข้ามพวกตน ซึ่งได้สร้างความไม่พอใจเป็นวงกว้าง ขุนนางเริ่มแข่งแย่งอำนาจกันในขณะที่พระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 เป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอ ไร้ประโยชน์ และมีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจที่ไม่ปกติ ทำให้ราชวงศ์ขาดความมั่นคง และการควบคุมการบริหารประเทศได้ยากลำบาก อีกทั้งพระราชินีมาร์กาเร็ตก็ยังไม่มีพระโอรสเพื่อสืบราชบัลลังก์ จึงเกิดความวิตกกังวลในเรื่องผู้สืบราชบัลลังก์และมีผู้อ้างสิทธิ์หากพระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 สวรรคต ได้แก่ เอ็ดมุนด์แห่งตระกูลโบฟอร์ต และริชาร์ดแห่งยอร์ก ในปีเมื่อถึงคริสตศักราช 1453 ริชาร์ดแห่งยอร์กอ้างสิทธิ์เป็นผู้พิทักษ์ราชบัลลังก์และผู้สำเร็จราชการ เขาได้รับการสนับสนุนและได้รับความนิยมจากประชาชน แต่ไม่นานพระราชินีมาร์กาเร็ตก็มีประสูติการพระโอรสนามว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดแห่งเวสต์มินสเตอร์ จากนั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 โดยการช่วยเหลืออย่างแข็งขันของพระราชินีมาร์กาเร็ต ผู้นำของฝ่ายแลนแคสเตอร์ทางพฤตินัยพยายามสร้างพันธมิตรและเรียกคืนพระราชอำนาจแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะริชาร์ดแห่งยอร์กได้กุมอำนาจไว้ได้เหนือกว่า พระราชินีมาร์กาเร็ตจึงได้ปลุกเร้าให้ผู้สนับสนุนราชวงศ์แลนแคสเตอร์ขึ้นมาต่อต้านริชาร์ด แห่งยอร์ก การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายเป็นไปอย่างดุเดือด ต่างสะสมกำลังกันทั่วประเทศ โดยฝ่ายแลนแคสเตอร์มีที่มั่นทางตอนเหนือของอังกฤษ และผลัดกันแพ้ชนะเสมอ ฝ่ายแลนแคสเตอร์พยายามบุกยึดกรุงลอนดอน แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ และต้องถอนกำลังกลับสู่ที่ตั้งมั่นทางตอนเหนือของอังกฤษ ปีคริสตศักราช 1460 กระทั่งรัฐสภาได้พิจารณาเรื่องสืบบัลลังก์โดยยอมรับการอ้างสิทธิ์ของราชวงศ์ยอร์ก แต่จากเสียงส่วนใหญ่เห็นสมควรว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 ควรดำรงตำแหน่งกษัตริย์ต่อไป และได้ออกพระราชบัญญัติแอคคอร์ด ซึ่งยอมรับว่าริชาร์ดแห่งยอร์กเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 โดยตัดสิทธิ์ของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดโอรสของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 ออกจากราชบัลลังก์ ริชาร์ดแห่งยอร์กยอมรับข้อตกลงนี้ เพราะเห็นว่าเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุด เขาเป็นผู้พิทักษ์อาณาจักรและราชบัลลังก์ แต่ก็ยังมีอำนาจสามารถปกครองประเทศในนามของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 ได้ต่อไป พระราชินีมาร์กาเร็ตและพระโอรสหนีไปเวลส์ และได้ขอความช่วยเหลือจากพวกสกอต โดยแลกผลประโยชน์เป็นเมืองบางแห่งทางตอนเหนือของอังกฤษ เพื่อคืนให้กับสกอตแลนด์ ฝ่ายแลนแคสเตอร์จึงได้ยึดที่มั่นทางตอนเหนือของอังกฤษไว้สำหรับต่อต้าน และเรียกคืนราชบัลลังก์ กองทัพฝ่ายยอร์กยกทัพบุกโจมตีในสมรภูมิเวกฟิลด์ แต่นั่นได้ทำให้ริชาร์ดแห่งยอร์กเสียชีวิตในสนามรบราวคริสตศักราชปี 1461 เอ็ดเวิร์ด เอิร์ลแห่งมาร์ชจากราชวงศ์ยอร์กได้อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์อังกฤษ เนื่องจากเขาเป็นบุตรชายคนโตของริชาร์ดแห่งยอร์ก ฝ่ายแลนแคสเตอร์ที่นำโดยพระราชินีมาร์กาเร็ตก็ยกทัพจากเหนือมุ่งสู่ลอนดอน ในระหว่างทางก็บุกปล้นสะดมจนสร้างความหวั่นเกรงให้กับชาวใต้อย่างมาก ทำให้เอ็ดเวิร์ด เอิร์ลแห่งมาร์ชเป็นเหมือนผู้นำในยามวิกฤต และได้รับการยอมรับจากขุนนางและประชาชนในกรุงลอนดอนมากยิ่งขึ้น เอ็ดเวิร์ด เอิร์ลแห่งมาร์ชมีชัยชนะในสมรภูมิทาวทัน มีทหารรวมกันราว 40,000 ถึง 80,000 คน โดยมีผู้ชายมากกว่า 20,000 คนถูกฆ่าตายระหว่างการสู้รบ ผู้นำของฝ่ายแลนแคสเตอร์เสียชีวิตไปเกือบทั้งหมด และมีบางส่วนก็หันไปสวามิภักดิ์กษัตริย์องค์ใหม่คือ เอ็ดเวิร์ด เอิร์ลแห่งมาร์ชได้ปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ส่วนพระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 และพระราชินีมาร์กาเร็ตก็หนีขึ้นไปทางเหนืออีกครั้ง พระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 สูญเสียพระราชอำนาจอย่างสิ้นเชิง พระองค์พร้อมพระราชินีมาร์กาเร็ตหนีไปราชสำนักสกอตแลนด์ และยังคงยึดมั่นอยู่ทางตอนเหนือของอังกฤษ แต่เมื่อขุนนางฝ่ายแลนแคสเตอร์ก่อกบฏขึ้นหลายครั้ง พระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 ก็ถูกจับกุมตัวในปีคริสตศักราช 1464 และถูกนำตัวไปขังณหอคอยแห่งลอนดอน แต่ได้รับการปฏิบัติอย่างดีพอสมควร แม้จะมีความพยายามของฝ่ายแลนแคสเตอร์ที่นำโดยพระราชินีมาร์กาเร็ตในการฟื้นฟูราชบัลลังก์ให้พระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 สามารถเจรจากับฝ่ายสกอตแลนด์ได้ จนฝ่ายสกอตแลนด์บังคับให้พระราชินีมาร์กาเร็ตและพระโอรสลี้ภัยไปอยู่ฝรั่งเศส ขณะที่ที่มั่นสุดท้ายของฝ่ายแลนแคสเตอร์อยู่ที่ปราสาทฮาเรชในเวลส์ และได้ยอมจำนนในปีคริสตศักราช 1468 หลังจากการปิดล้อมนานกว่า 7 ปี อย่างไรก็ตาม อังกฤษภายใต้กษัตริย์พระองค์ใหม่ก็ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองสงบสุขอยู่ดีกินดี แตกต่างจากเดิมเท่าใดนัก ความนิยมทั่วไปของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 เริ่มลดน้อยลง เนื่องจากมีการเก็บภาษีที่สูงขึ้น การหยุดชะงักของการออกกฎหมาย และความสงบที่ยังไม่เรียบร้อยดีนัก ริชาร์ด เนวิล เอิร์ลแห่งวอร์วิก ขุนนางผู้ทรงอำนาจและเสมือนเป็นผู้ช่วยคนสำคัญที่ทำให้พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ได้ขึ้นครองราชย์ เขาได้ทรยศกษัตริย์ของตนเองเนื่องจากเกิดความหมางใจหลายประการ ที่พระราชินีอลิซาเบธในพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ใช้อำนาจสนับสนุนคนของตระกูลพระนางให้มีอำนาจมากจนทำให้ตระกูลของริชาร์ดเนวิลค่อยๆเสื่อมอำนาจลง ริชาร์ด เนวิลและกองกำลังฝ่ายแลนแคสเตอร์ที่บางส่วนที่เคยหันไปสวามิภักดิ์พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 กลับมาร่วมมือกันเพื่อล้มราชบัลลังก์พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 และยังได้ร่วมมือกับพระราชินีมาร์กาเร็ตที่อาศัยการช่วยเหลือจากฝรั่งเศสอีกแรงด้วย แม้จะขับไล่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ออกไปได้จนพระองค์ต้องลี้ภัยไปที่เบอร์กันดีทางตอนเหนือของฝรั่งเศส ในคริสตศักราช 1470 แต่จากนั้นไม่นาน พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ก็กลับสู่อังกฤษในสมรภูมิแห่งบาร์เน็ต เมื่อปีคริสตศักราช 1471 ฝ่ายยอร์กนำโดยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ได้รับชัยชนะเบ็ดเสร็จ และสามารถสังหารริชาร์ด เนวิลได้ และก่อนหน้าสมรภูมินี้จะเกิดขึ้นไม่กี่วัน พระราชินีมาร์กาเร็ตและเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดรัชทายาทของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 ก็ได้เดินทางเข้ามายังเกาะอังกฤษเพื่อช่วยฝ่ายแลนแคสเตอร์สู้รบ ทว่าในสมรภูมิทุกเบอรีฝ่ายพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 มีชัยชนะ และสามารถสังหารเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด ส่วนพระราชินีมาร์กาเร็ตก็ถูกจับไปคุมขังที่หอคอยแห่งลอนดอน และไม่นานจากนั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 ก็ถูกประหารทำให้ราชวงศ์แลนแคสเตอร์สายตรงเป็นอันสิ้นสุดลง ทางปีคริสตศักราช 1483 พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 สวรรคตโดยกระทันหัน พระโอรสที่ได้ขึ้นปกครองต่อนามว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 5 แต่ริชาร์ดดยุคแห่งกลอสเตอร์ น้องชายของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ได้เข้ามาอ้างสิทธิ์เหนือราชบัลลังก์โดยกล่าวหาว่าการเสกสมรสระหว่างพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 และพระราชินีอลิซาเบธเป็นการอภิเษกสมรสที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ฉะนั้นโอรสทั้งสองของพระองค์จึงเป็นลูกนอกสมรสและไม่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ จากนั้นริชาร์ดดยุคแห่งกลอสเตอร์จึงกำจัดพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 5 ที่ยังทรงพระเยาว์ออกไปโดยเป็นปริศนาถึงทุกวันนี้ว่าไม่ทราบชะตากรรม คือหายไปอย่างไร้ร่องรอย และขึ้นครองราชย์สืบต่อไปเป็นพระเจ้าริชาร์ดที่ 3 เฮนรี่แห่งทิวดอร์ได้อ้างสิทธิ์ในฐานะผู้สืบสิทธิ์ทางราชวงศ์แลนแคสเตอร์ ได้นำกองทัพบดขยี้ฝ่ายยอร์กของพระเจ้าริชาร์ดที่ 3 ณ สมรภูมิบอสเวิร์ธในปีคริสตศักราช 1485 และพระเจ้าริชาร์ดก็สวรรคตในการรบครั้งนั้น เฮนรี่แห่งทิวดอร์จึงปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 แห่งราชวงศ์ทิวดอร์ โดยสมรสกับเจ้าหญิงอลิซาเบธแห่งยอร์ก พระธิดาในพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 เพื่อเป็นการปรองดองระหว่างสองราชวงศ์ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 ยังคงต้องปราบกบฏผู้อ้างสิทธิในราชบัลลังก์ต่อไปอีก 10 ปี จนสามารถคุมอำนาจได้ไว้ทั้งหมด และผู้ที่พยายามอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ก็หมดอำนาจจะต่อกรต่อราชวงศ์ใหม่ได้อีกต่อไป พระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 ได้รวมสัญลักษณ์ของสองราชวงศ์คือ กุหลาบแดงแห่งราชวงศ์แลนแคสเตอร์ และกุหลาบขาวแห่งราชวงศ์ยอร์ก เป็นสัญลักษณ์ใหม่คือกุหลาบทิวเดอร์ ที่มีทั้งสีแดงและขาวในดอกเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ราชวงศ์ยอร์กใช้สัญลักษณ์ดอกกุหลาบสีขาวก่อนสงครามจะเกิด ทว่าราชวงศ์แลนแคสเตอร์เพิ่งจะนำดอกกุหลาบสีแดงมาใช้ภายหลังจากพระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 มีชัยในสมรภูมิบอสเวิร์ธ ขอบคุณค่ะ